อยากได้ Coupe มือสองสักคันนะครับ โอ้ที่เล็งไว้มี Lotus Elise
โอ้โห
2013 ราคากำลังดีอยากรู้ว่าช่วงล่างกระด้างมากไหมครับ ถ้าเทียบกับ
โอ้
Subaru WRX STI
โอ้โห
คุมอาการ body ดีเท่า
โอ้โห
BRZ ไหมครับ
โอ้โห บอกตรงนี้เลย
คุมอาการ body roll
Body roll
เออ
body roll
ก็ว่าอยู่
ดีเท่า Subaru BRZ ไหม
อ่า ครับ
ผมบอกเลยว่า
Elise ผมไม่เคยขับ Elise ผมไม่เคยขับ
ผม
วันเคยขับปะ
ผมเคยครับ
เหรอ
เป็นไง
แข็งชิบหายนึกว่าโกคาร์ท แข็งโป๊กนั่งลำบาก
ถ้าอย่างงี้นี่ WRX น่าจะนุ่มกว่า
แต่สิ่งที่ดีคือการขับขี่แบบดิบ
อ๋อ
คือมันเป็นรถที่ทำเป็น sport coupe จริงๆอ่ะ
ๆคือทุกอย่างคือการ
ผม
control ของคนขับล้วนๆมัน
ต้องใช้คำว่าเป็นรถในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเป็น sport coupe เนี่ย
เออ ครับ
มันไม่ได้ทำมาเผื่อ daily use เลย
อ่า
ถ้าตามคอนเซปต์
อืม
อืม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 
มันไม่เหมือน WRX STI WRX STI เนี่ยมัน
อืม
ครับ
เป็นรถ performance ก็จริงนะ แต่ว่าใน อเมริกาเนี่ยเขาก็ยังเอามาใช้เป็นรถ
อืม
daily use บ้างเหมือนกัน
ได้อยู่
Subaru BRZ ก็เหมือนกัน
ครับ
ครับ
เออเพราะนั้นเนี่ย ถ้า coupe มือสองถ้าไม่ชอบกระด้างเนี่ย ตัดเลยนะ
อืม
Lotus Elise เนี่ย
ตัดเลยครับ